สำหรับลูกค้าที่ติดตามผลงานมานะครับ สามารถเข้าไปย้อนดูคลิปการส่งมอบ รถใหม่ป้ายแดงย้อนหลังได้นะครับ ก็คือใน playlist ที่ผมตั้งไว้นะฮะ จะมีทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลูกค้าสนใจคลิปไหนก็เข้าไปคลิกได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ขับเข้าไปคอมเมนต์รายละเอียดต่างๆได้เลยนะฮะ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทั้งทั้งสองช่องทางที่สามารถติดต่อได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ ส่งมอบ รถที่จัดได้ตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกไว้นะฮะ กับวันนี้รถที่จะส่งมอบวันนี้ก็คือเป็นรุ่น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส สีบรอนซ์เงินนะครับ โมเดล สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ กับการตกแต่งคันนี้ที่ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าเลือกการตกแต่ง ก็ตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญแค่นี้ลูกค้าอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่แถวลาดหลุมแก้ว ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าดาวเยอะนะฮะเคสนี้ไม่ใช่ดาวน้อยด้วยนะครับ ลูกค้าดูมา หลายที่เหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็คือลูกค้าเลือกมาที่ผมนะครับ แล้วก็ลอง ให้ผมเสนอรายละเอียดไปให้หน่อยว่า ถ้าเขาซื้อเขาได้อะไรบ้างนะครับ แล้วผมก็ส่งรายละเอียดไป แล้วสุดท้ายลูกค้าก็เลือกมาที่ผมนะครับ ตรงนี้คือก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะฮะที่ลูกค้าไว้วางใจเลือกที่ผมมานะครับ เดี๋ยวยังไงไปคอยชมนะครับว่าการตกแต่งรถคันนี้ที่บอกว่าได้ตามโปรโมชั่นลูกค้าจัดโปรโมชั่นอะไรแบบไหนนะครับ แล้วก็ความสวยงามของรถจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็บรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะครับ ที่ลูกค้ามารับเองถึงที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงแจ้งวัฒนะ ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ส่งมอบรถยนต์อีกแล้วนะครับผม สำหรับการตกแต่งรถคันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือในรุ่น CAB โฟร์ สีบรอนซ์เงินนะครับ การตกแต่งคันนี้ นี่กับกระจังหน้าใหม่แบบนี้ฮะโมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้การตกแต่งนะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้ว อย่างล้อก็คือใส่คันนี้ใส่ล้อเวลนะครับ รัดด้วยยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด กดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับ สเต็ปแบบนี้ ส่วนด้านท้าย ด้านท้ายก็ใส่ซีรีส์สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะครับ แล้วก็กดหลังมาสามนิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้นะฮะ หน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับ สเต็ปแบบนี้ก็จัดทำกันเยอะนะครับ เพราะเราใส่กล้องก้อนรองนะครับ ในการโหลดนะฮะไม่มีการดัดแหนบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนด้านท้ายของรุ่น S จะไม่มีกันชนหลังอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเน้นใช้งานนะครับ ก็นี่ฮะไม่มีท่อซิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ส่วนด้านท้ายก็นี่ฮะมิติของล้อก็จะมีล้นออกมานอกตัวถังนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะฮะสเต็ปแบบนี้ก็คือเน้นใช้งานนะครับ นี่ก็สวยสำหรับในรุ่นสี่ประตู S นะครับ แล้วก็การผ่อนก็ไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับสำหรับในรุ่นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็มีการติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้อยู่แล้วนะครับ เป็นปกติของโปรโมชั่นที่เราอยู่แล้วนะครับนี่ฮะติดตั้งให้ลูกค้า พร้อมที่จะใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามา เรามีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายให้นะครับ แบบนี้ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในก็มีการติดตั้งจอ Android เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่ฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบโปรจอ Android เรามีโปรสำหรับจอ Android ให้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนยังไงนะครับ ตรงนี้เรายินดีให้บริการนี่สวยๆหล่อๆกันเลยนะฮะสำหรับในรุ่นสี่ประตู S นะครับนี่โอเคครับผมก็เดี๋ยวคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ได้เลยนะครับ ยางก็
แต่ว่าอีซูนี้ข้างขวาจะออกเยอะกว่าไอ้ล้อหลัง
เป็นทุกคัน
ไม่ใช่ผมว่า
ยิ่งล้อล้นเยอะเห็นเยอะ เป็นทุกคันครับ
ไม่มองดูว่ามันออกจริงๆเลยพี่เห็นที่พี่คุยกันว่าถ้าอีซูจะออกข้างขวาล้อหลังจะออกเยอะ
ถ้า ไม่ออกก็แสดงว่าไม่ใช่อีซูซุ
แล้วจอเราตั้งไอ้นี่เอาเลยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมต่อได้เลย จอ Android เปิดฝากระโปรงเปิดแล้วได้เลยนะ ลองตรวจสอบความสมบูรณ์ของรถ ถ้าจะบอกว่ารถมันไม่ใหม่ก็ไม่ใช่ครับ อ่ะกุญแจด้านด้านนี้แหละอีกด้านหนึ่งคว่ำลงอ่าอย่างนั้นแหละเสียบเลย
เอาแค่นี้
ครับ สวยไหม
สวยครับพี่มีจอมันก็สวยกว่า
ถ้าไม่ใส่จอก็เป็นเนี่ยนี่อุปกรณ์อยู่ข้างหลังนี่นะ
โอเคครับ
อุปกรณ์ที่ถอดออก
ระวังส้น
จะเชื่อมใช่ไหม
ลองเชื่อม เราไอ้นี่บลูทูธใช่ไหมหรือพี่หรือยัง
บลูทูธก็ได้หรือคุณจะแชร์ hotspot ก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าเลยฮะ มันไม่นิ่มอ่ะมันกระเด้งกระดอนหมดอ่ะ
เติม บี เจ็ด ใช่ไหม
ได้เลยตอนนี้เติม บี เจ็ด ได้เลยเพราะราคามันเท่ากันหมดแล้วน้ำมันน้ำมันดีเซลราคาเท่ากันหมดเลย สวัสดีครับ
เอาใครเวน ใครเวนนี่เวนแล้วเนี่ย
หล่อๆเลย
เลือกสีพี่บอกว่าเลือกได้ก็เอาสีแดง
ได้ครับ แต่ตอนนี้มันของมันแทบจะไม่พอแล้วเพราะของผมใส่ทุกคันเลย รถเพิ่งมาเลยนะของคุณอะมาวันที่ผมแจ้งอะไร
วันศุกร์ที่แล้วมั้งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งพอดีที่แจ้งผมวันศุกร์
อ่าอ่านั่นแหละ นั่นแหละ
ที่ส่งมาวันศุกร์ ตอนแรกผมนึกว่าจะทำรถสักอาทิตย์หนึ่งกว่านี่ผมก็เลยไปหาวันตอนนั้นก็เลยหาข้ามไปนู่นเลย
พอดีมันมีมาอีกคันแล้วลูกค้าต่อจากคุณก็ได้แล้ว
แต่ส่วนมากมีแต่ แอล ดี แอล ดี เอ นะที่ออก
ไม่มีอะไรไม่มีรถ
เหรอครับ
มีแต่ S S มีรถ
ตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อเช้าก็ ตัว เอส ใช่
S S สีขาว ด้านท้ายผมก็ใส่ให้นะ ฝา
ครับ
ฝาท้าย กลางหน้า
มันโล่งกว่าตัวเก่ามั้งเฮ้ยตัวเก่าโล่ง
มันเหมือนกันแหละแต่แค่มันเปลี่ยน
โอ้นี่มัน เป็นลายเหมือนแคปล่านะ
มันมีเทปล่าแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ เพิ่มราคามันปรับขึ้น ห้าพัน ปลอดภัยนะครับโชคดีครับใช้ดีบอกต่อแค่นั้นเองเนาะการบริการ ก็ลองใช้ดูแต่รถสวยฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โหรถสวยจริง <laughs> ครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ